ก็ขออรุณสวัสดิ์ยามเช้า <coughs> พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมแอดมินจากช่อง YouTube เสราะไพศาล Channel วันนี้ก็ตื่นมาในเช้าวันเสาร์ที่ 5 มิถุนายนนะครับ ตื่นมาให้อาหารปลาเช่นเคยนะครับ <coughs> มีปลาทับทิมปลาดุกปลาจาระเม็ดนะครับ วันนี้ ถ้าอากาศร้อนก็จะมาแยกปลานะครับ จาระเม็ดออกจากทับทิมนะครับ ปลาจาระเม็ดอยู่ในกระชังนี้ครับ จาระเม็ดอยู่ในกระชังนี้ ผสมกับทับทิมครับ ตอนที่เอามาเลี้ยงปลามันเยอะ เหลือเกินนะครับ ได้จับเอาไปกินแน่ ครับ ตอนนี้ให้รอบแรกไปก่อนนะครับ ต่อไปก็จะให้รอบสองครับ ประมาณถ้วยหนึ่งเต็มๆนะครับ รอบสองคือให้นอกกระชังนะครับ ปลานอกกระชัง นะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้ปลาก็มีวางไข่ ทำให้ได้ปลาหลายจำนวนมากนะครับ มีปลานิล ปลาดุกปลาช่อนนะครับ เขาวางไข่ สังเกตได้เลยว่า ปลามาเริ่มเพิ่มจำนวนนะครับ ปลามาเริ่มเพิ่มจำนวน ครับ เดี๋ยวเสร็จจากภารกิจนี้นะครับ จะพาไปชม ท้องนาที่กำลัง ต้อนรับอรุณเบิกฟ้านะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไปชมตอนนั้นเลยนะครับ ครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ นี่คือ ทุ่งนา อ๋อ เขามาปลูกตรงนี้นี่เอง ดูสิครับ อันนี้ไอเดียของพี่สาวนะครับ ไอเดียของพี่สาว เอาต้นพริก นี่ไม่ใช่ ต้นถั่ว ต้นถั่วฝักยาว คือ จะอาศัยแบบว่า <coughs> จะทำขนมจีนขาย แล้วมันขาดผักนะครับ ก็เลย ใช้ต้น ถั่วฝักยาวนี่แหละครับ มาปลูกครับ ปลูกตามคันนา ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือทุ่งนาที่หว่านข้าวได้แล้วนะครับ ไม่รู้มาแอบปลูกตอนไหนนะครับ สงสัยตั้งใจว่าจะเล็งเป้าหมายมาที่คันนานี่นะครับ ดูสิครับ เขาอาศัยมา อย่างนี้นี่เองอ๋อ เขาก็รด มีถังพร้อมครับ ส่วนฝั่งทางนี้นาของพ่อครับ นานี้นาของพี่ครับ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเช้ากว่าๆแล้วนะครับ ของวันเสาร์ ที่ 5 มิถุนายนนะครับ เขาจะปลูก กี่ต้นเนี่ย อ๋อปลูก2 คันนา ปลูก2 คันนา โดยใช้น้ำท่อ นี่ดันมา อ๋อ นี่ครับ ไม่รู้ว่าข้าวจะสวยหรือไม่ นะครับ อันนี้ถ่ายตอนช่วงตะวันจะโผล่แล้วนะครับ ตะวันจะโผล่ขึ้นมาแล้วแดดก็จะร้อน นะครับ ช่วงประมาณเช้าตรู่ ของวันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์ ท้องทุ่งนา ที่กำลังเขียวขจี ตอนนี้ต้นข้าวก็ได้ประมาณสัก ประมาณ1 นิ้วมือ ประมาณคืบหนึ่งได้นะครับนี่ครับ ประมาณคืบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ จากการใช้เวลาหว่านข้าวประมาณ น่าจะ2 อาทิตย์ได้แล้วนะครับเนี่ย2 อาทิตย์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศช่วงเช้านะครับณชลประทานเวลเวง พื้นที่ส่วนบุคคล นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชม ต้นชะอมต่อนะครับ ว่า หลังจากที่ใส่ ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพไปแล้ว จะเป็นยังไงนะครับ ต้นนี้ก็อุดมสมบูรณ์ ต้นนี้ก็อุดมสมบูรณ์ ต้นนี้ก็กำลัง รอดแล้วต้นนี้รอดแล้ว ต้นนี้ไม่แน่ใจ ก็น่าจะนะครับ นี่โผล่มาแล้วนี่โผล่มาแล้ว ถ้าผมไม่ใช้ น้ำหมักชีวภาพ ก็คงไม่ฟื้นตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ สงสัยต้องหยอดอีกแล้วมั้งเนี่ย หยอดเพื่อเร่ง ให้เขาเจริญเติบโตวันนี้ครับให้เขารอดนะครับ สรุปว่ารอดนะครับเห็นอันนี้โผล่มาแล้ว ใบนะครับนี่เห็นใบ โผล่มาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอจบลงกับเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ